จ้ามื้อนี้ยายต้อยก็สิพามาเบิ่งหมอลำซิ่งอยู่บ้านกุดข่างานเพิ่น หวาเพิ่นบนพี่น้อง เพิ่นหวาเพิ่นบนเพิ่นก็จ้างหมอลำมาให้เบิ่ง คณะบักใหญ่ตั้งห้าหมื่นพี่น้อง คณะนี้ล่ะเก้าพันแสน นิวเจนนี่ล่ะ อ่านหนังสือก็อู้อะดอกแม่ยายต้อยก็ได้ แม่ยายต้อยบ้านนอกมานำเสนอสิพาไปเบิ่งหมอลำเด้อพุ่นพ่อใหญ่กำลังมาปูสาด ปูสาดสิเบิ่งหำหมอลำว่าซั่นว่าเบิ่งแหน่ จักหน่อยเพิ่นก็ได้หนีดอกเขามาเต้นหน้าฮ้านเขาสิเหยียบคอเอาเนาะ พ่อใหญ่เงิน เพิ่นสิ มาเบิ่งสาวหมอลำว่าซั่นนั่งเบิ่งคักๆดูแหนเบิ่งพี่น้องจะว่าแต่อยากหัวบ่ จักหน่อยก็ลุกขึ้นฟ้อนบาดทีนี้ เอาสาดมาแต่เรือนบ่ได้มาปูเบิ่งสาวหมอลำพะนะว่า เพิ่นก็กำลังเต้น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  ม่วนคักม่วนแหน่ สาวหางเครื่องก็มีแต่ผู้งามๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็อยากเอาเสียงสู่ฟังสู่เบิ่งอยู่ดอกแต่ว่ามันหั้นเพิ่นมีลิขสิทธิ์เนาะยายต้อยก็เลยเว้าเอานี่ล่ะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อหัดเว้าแต่ทีแรก เว้าบ่เก่งปานใดพู้น พู้นมีแต่ครีเอเตอร์ใหญ่เด้พี่น้องครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์ใหญ่ <laughs> บ่ทันได้ที่ปานใดบ่ทันได้ที่ปานใด กำลัง กำลังม่วนกำลังซื่น หมู่ก็ทันได้มาหลายดอก เดี๋ยวจักหน่อยหมู่ก็จั่งสิมาหลายล่ะเนาะ เพิ่นขึ้นลำเที่ยง จ้างหลายเดะพี่น้องจ้างห้าหมื่นกว่าพู้นเดะ เพิ่นขึ้นลำเที่ยงเพิ่นก็สิลงห้าโมงแลงว่าซั้นเพิ่นว่า บ่ลำแต่เช้า มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศดีดีฟ้าเปิดซุมื้อฝนตกบู๊ย อัศจรรย์ ก็คิดง้อยอยู่ดอกโอ๊ยสิได้เบิ่งหมอลำบ่น้อมื้อนี้วะ ฝนคือมาตกคักแท้วันที่ยี่สิบสองยี่สิบสามเนาะ พอดีตื่นขึ้นมาผัดฟ้าเปิดพอดีฝนบ่ตกกับแดดบ่แรงดอกแดดพอรำไรนี่แหละแต่ว่าก็ร้อนร้อน ยายต้อยว่าสิไปกรีดยางทีแรก ฮ้วย มีหมอลำซิ่งมาก็สะเดิดไปเบิ่งหมอลำซิ่งพู้นแหล้วเนาะผู้ใดสิไปกรีดยางแม่นบ่ <laughs> แนวมักแหม เอาอีหล่ะ ยาวยาว อย่างคักอย่างแหน่พี่น้องเอ้ย แต่เราเป็นผู้หญิงเราก็ยังม่วนอยู่เนาะผู้ชายเพิ่นก็แฮ่งสิม่วนล่ะน้องนางเพิ่นก็มีแต่ผู้งามงาม มีแต่ผู้งามงามเป็นตาเบิ่งคัก เพิ่นซอนยังวะ อันนี้เพิ่นเปิดว่าฟ้าเปิดวงซื่อดอกเพิ่นเปิดวง เพิ่นก็เปิดวงเปิดฟอ เต้นซั่วสิแล้วเด้ เต้นไป ก็ม่วนเด้เนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ แนวเพิ่นก็เด็กน้อยเพิ่นกำลังแข็งแรงเพิ่นกำลังสตรองเนาะ โอ้ยก็ม่วนล่ะ เบิ่งยายต้อยสิเว้าไปนี่สิบเอ็ดนาทีสิมีหยังมาสู่เว้าสู่พี่น้องฟัง ครบบ่ กราบขออภัยเด้อคัน เว้าบ่ถูกอกถูกใจก็ได้ พู้นหมอลำผู้ชายขึ้นฮ้านแล้วบ้านนี่ บัดนี้ <laughs> หมอลำผู้ชายหมอลำเสียงเพิ่นลำก็ม่วนม่วนร้องเพลงแหม พี่น้องก็อยากให้ฟังอยู่แต่ว่า บ่ผิดลิขสิทธิ์เพิ่นมีลิขสิทธิ์ก็เลยว่า เฮามาพากย์เอานี่ล่ะจวดจ๊าดฟาดยาว เด้อพี่น้อง ไปถ่ายคลิปตั้งใจไปถ่าย นับมื้อนับเว็นมาเนาะอยากเบิ่งหมอลำซิ่ง เอาแม่ใหญ่อันนี้ถ่ายรูปก็ถ่ายเอาแต่ขาหมอลำบาดทีนี้ โอ้ย เป็นโดดๆดาวๆแท้เนาะเจ้านี่ก็ได้ ยายต้อยนี่ก็ได้ <laughs> พู้นเอาครีเอเตอร์หลายบักคัก ครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์ เอาอีหล่ะ แต่แม่นเพิ่นหาวเพิ่นม่วนแต่ผู้งามผู้งามนี่พี่น้องเบิ่งไกลๆ หมอลำผู้ชายเพิ่นก็เสียงดีดี โอ้รถก็จั่นมาแล่นดูดิ โพดโพ เอาอีหล่ะยาวยาว ก็เป็นตาเบิ่งตาเบิ่งน้องนางหางเครื่องมีแต่ผู้งามๆพี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้เฒ่าออลอดแอดแลด งามคัก ยายต้อยก็พากย์อยู่ทางนอกนี่ล่ะเอ้า ทอมมี่กับน้องเกด ดาราหน้าฮ้านพู้นแม่เพิ่น แม่ปูน <laughs> เหล้าบ่กินเบียร์บ่กินยาบ่สูบเดะอั่นสองสองสาวสองนางนี่เพิ่นมาเต้นหน้าฮ้าน งานใดงานนั้นเต้นดีดีเอาเอาเอา กล้องเพิ่นก็ได้หันไปใส่น้องนางว่าซั้น หันไปใส่น้องนางหางเครื่อง ถ่ายรูปจั่งใดไปถ่ายเอาแต่ขาเนาะ มันในไปเก็บเห็ดถ่ายเอาแต่ขาเห็ดมันก็เลย บัดมาถ่ายคนเอาแต่ขาคนนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะขออภัยมานี่ศรีสุวรรณสินสมุทรสุดสาครเด้อ โพดโพบักโม่บักแตง <laughs> หัดเว้าหัดปาก เออหมอลำอยู่ไสวะติบ้านกุดค้า เพิ่นจ้างมาฉลองเพิ่นบาเพิ่นบนไว้ เพิ่นก็เลยจ้างมาฉลองมื้อนี้มื้อวันพุธวันพุธที่ยี่สิบสาม เดือนอันกรกฎาคม พ.ศ. สองห้า หกแปด จ้าบอกมื้อบอกวันไว้เนาะ พุ่นนะโอ้สุดยอดสุดยอดอีหล่ะเอายาวยาวลงไป ม่วนคักม่วนแน่ พุ่นน่ะ ดนตรีสดมันคือมีลิขสิทธิ์พี่น้องฮะ บอกข้อยแหน่เด้อ ก็ว่ามันดนตรีสดอยู่บัดผัดมีลิขสิทธิ์จั่งซี้นะ มีลิขสิทธิ์นำหยังพุ่นน้องเก็บ น้องเคฟ ดาราหน้าฮ้าน เต้นดี ดี เพิ่นหยอกน้องน้องอยู่ทางหน้า เพิ่นบ่กินเหล้าเพิ่นบ่กินหยังเดะกินแต่น้ำ โค้กน้ำโออิชิอิหยังประมาณนี้แหละเพิ่นก็ มักเต้นหน้าฮ้านจั่งซี้นะ นางก็เรียนจบแล้วล่ะหวานางเรียนจบแล้ว เลายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองปีแล้ว เลามักเต้นหน้าฮ้าน คนก็ทันได้หลายปานใดดอกคุณหมอลำฝ่ายหญิงเพิ่นก็กำลัง รำอยู่พี่น้อง รำฝ่ายหญิง เพิ่นก็กำลังรำอยู่ ม่วนซื่นโฮแซวโอ้บุญบ้านเราเนาะ ประเพณีภาคอีสาน อันครึกครื้นที่สุดก็คือจ้างหมอลำซิ่งมานี่แหละพี่น้อง แต่ว่าคันหน้าแล้งนี่บู๊ยมีสู่บ้านน่ะโลด แต่กี้หมอลำซิ่งอั่น ไผไปเบิ่งว่ามันเชยเนาะสมัยสมัยก่อนแต่ยายต้อยเป็นสาวพู้นเนาะ สมัยสามสิบสี่สิบปีคืนหลังห้าสิบปีคืนหลังเนาะ ซุมื้อเขาละมาฮิตหมอลำซิ่งคักแหน่ทางภาคอีสานเรา แต่ว่าทางไทยเราบ่รู้จักเนาะทางบ้านบ้านเรานี่โอ้ย คันมีหมอลำซิ่งเบิ่งนี่โอ้คนหลาย แตกไปเบิ่งหมอลำซิ่ง เพิ่นก็ประยุกต์ขึ้นมาเป็นตาเบิ่งตาแยงเอาอีหล่ะนำลงไป เอาเด้าเด้าเด้งเด้งเฮ็ดซ้ำมันค่ำเนาะอีหล่ะเนาะ เพิ่นก็แข็งแรง ก็มีแต่ผู้งามงามเด้อล่ะพี่น้อง ถ่ายว่าสิซูมมาไกลๆเดี๋ยวมันมัวแดดมันบ่เห็นหุ่ง กล้องก็ได้ เลยได้ถ่ายเอาแต่ไกลๆ พุ่นมาอีกแล้ว ทอมมี่ทอมมี่กับอีน้องเคฟบ่แม่นผู้บ่าวผู้สาวเด้พี่น้องเพิ่นเขาเป็นเพื่อนกัน คันบุญบ้านใดแก่กันไปแล้วก็โทรหายายต้อย ยายมื้อนี้บุญบ้านนั้นมื้อนี้เด้อจะสิไปบ่ ยากปานใดข้อยก็ได้ไปเดะข้อยก็อยากเทิงข้อยก็มักหมอลำซิ่งนำแหล้วเนาะ <laughs> ไป ถ่ายคลิปน้องเพิ่น พู้น เล่นกล้องดีดีเดะเพิ่นน่ะแม่ติ๋มบ้านสวน กับแม่ต้อยบ้านสวนไปนำกันล่ะพี่น้องไปนำกันกับยายต้อยกับแม่แม่เต็มบ้านสวนมีแม่ต้อยบ้านสวน มีแม่โสภาไปนำกัน ถ่ายคลิปซุมครีเอเตอร์กับสุภาพรหลายอยู่หมู่พวกเพื่อนฝูงกันนี่แหละ คันมีหมอร้องหมอลำเราก็ชวนกันไปเนาะ ชวนกันไป ชวนกันไปอั่น ถ่ายคลิปอัดคลิปนี่ล่ะ คันเอามาแล้วเราก็มาดัดแปลงเฮ็ด บ่ให้มันผิดมันนั่นกฎชุมชนเพิ่นเฮ็ดให้มันดี จั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่แม่นแนวง่ายปานใดแนวยากอยู่ แต่ว่าก็บ่เคยเว้าเคยเฮ็ดดอกล่ะว่าเคยเว้าดอก หาก็เว้าเที่ยที่แรกนั่นล่ะแต่กี้ก็มีแต่สดสดนั่นล่ะอิหยังก็สดสด เฮ็ดบ่เป็นเดะพี่น้องหน้าปกหน้าเปกเฮ็ดบ่เป็นดิบดิบเลยใส่ทวนทวนโลด แต่มื้อนี้ก็หาก็มาหัดเว้าเนาะ <laughs> ลองซิมเบิ่งแล้วว่ามันผิดลิขสิทธิ์ก็เลยบอกอีหล่าว่าหลานล่ะอีน้อง มาเฮ็ดให้แม่แหน่แม่สิพากย์ว่าซั้น พากย์คลิป <laughs> มันอั่นผิดลิขสิทธิ์มันใส่บ่ได้แม่ก็สิพากย์เอาว่าซั้นว่า นั่นเสียงพัดลมแหน่ ค่ำมาก็ เสียงเขียดตะนาตะนอยฮ้องแหน่เนาะ มันหาอิหยังเข้าไปแทรกแซงขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าเราบ่มีห้องอัดเราก็ อยู่กลางเดินนี่ล่ะนั่งอยู่เรือนเราก็เว้าโลด อั่นมันก็ไกลอยู่ภาพมันไกลอยู่พี่น้องเพราะว่าคันซูมใกล้มันก็สิเห็นผู้เดียวเนาะ คันเอากว้างกว้างแหน่มันก็เห็นหลายคนจั่งซี้นะความหมายว่า บ่เก่งดอกยายต้อยก็ได้ ก็เฮ็ดไปตามเพิงตามชาตินั่นล่ะ ตามเพิงผู้เฒ่าล่ะเนาะ เฮ็ดตามเพิงตามชาติเพิ่นก็มีนักร้องมาหมอลำก็มีสองคู่พู้นเดะพี่น้องเขาเจ้าก็สลับสับเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลง แต่ว่าน้องนาหางเครื่องหั้นก็มีมีชุดเดียวนี่ล่ะว่า ไปอะไร ฮะ ผู้ใดเข้ามารับมามาชมแล้วก็ขอขอบคุณ พี่คุณน้องเด้อ ที่เข้ามาชม เป็นนิมิตหมายที่ดีอยู่มื้อนี้ซุมื้อฝนตกรินอู้ยอย่างคักอย่างแหน่เฮ็ดจั่งใด สิได้เบิ่งหมอลำน้อว่าซั้นว่า จบเจือ ฮอดมื้อนี้ฟ้าผัดเปิดพอดี ก็เลย เป็นโอกาสดีนาที